โอเคใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ได้ได้ยินแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่ โอเคอ่ะ อ่ะ เทสใหม่นะครับ อ่าครับวันนี้นะเราจะมาเรียนรู้นะครับเรื่องเกี่ยวกับงานของอ่าหลังคานะครับงานก่อสร้างนะเกี่ยวกับงานหลังคานะครับเพราะมีหลายท่านหลายคนนะครับอยากรู้เกี่ยวกับว่า โค้ชใช้หลังคา ใช้กระเบื้องยี่ห้ออะไรนะฮะต้นทุนหลังคาเนี่ยกี่บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายนะเวลาเราเอามาคำนวณในการต้นทุนค่าก่อสร้างนะครับตรงเนี้ยก็เป็น จุดสำคัญนะที่เราต้องรู้นะหลายคนอยากรู้ว่ามันมันค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะนะวันนี้นะครับ อพอดีมาหน้างานครับตรงนี้ช่างกำลังมุงหลังคานะครับ โครงหลังคาผมใช้เลือกใช้โครงหลังคาสำเร็จรูปนะครับ โครงหลังคาสำเร็จรูป เนื่องจากนะครับติด ติดตั้งไวนะติดตั้งไวอย่างสองหลังเนี่ยครับ หลังละวันนะครับเฉพาะโครงเฉพาะโครงสร้างนะครับ ตัวเนี้ยพื้นที่หลังคาเนี่ยนะครับ ตัวบ้านประมาณหกห้าห้าสิบสี่ตาราง ตารางเมตรนะครับตัวหลังคาเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณร้อยร้อยหกตารางเมตรนะครับอย่างอย่างของหลังนี้นะครับ ร้อยหกตารางเมตรตรงนี้เนี่ย ช่างใช้เวลาในติดโครงนะแค่วันเดียว นะครับแล้วก็ใช้เวลามุงนะครับวันนี้วันที่สองละนี่สองวัน นะครับซึ่ง จะสะดวกสะดวกรวดเร็วนะกับ คือประหยัดเวลานะเรื่องอการทำงานของช่างนะครับตรงนี้ พูดถึงตัว วัสดุนะกระเบื้องนะครับกระเบื้องเนี่ย ผมจะใช้กระเบื้องของ เอส ซี จี นะครับเป็นเดี๋ยวให้ดูสีเทาปีกนกนางนวลนะครับเมื่อก่อนเป็นสีเทานกอะไรเดี๋ยวหาตัวอย่างอ๋อนี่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  เดี๋ยวนะให้ดู นี่ไอตัวนี้ นี่ครับช่างกำลังปู เนี่ยครับ สีอย่างเงี้ย ที่เลือกสีสีเทานะปีกนกนางนวลเมื่อก่อนผมเป็นสีเทานกพิราบนะตอนนี้เขาเห็นไม่มีนะของที่นี่ไม่มีก็เป็นสีเทาปีกนกนางนวลนะครับของ เอส ซี จี ที่เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่า เอ่อเวลานานไปใช่ไหมครับมันไม่มีคือถึงแม้จะมีตะไคร่ขึ้นนะครับ มันก็ ดูไม่ออกครับมันยังเป็นสีสวยเหมือนเดิม นะครับต่างกับที่เราใช้สีอื่นสังเกตนะครับมันจะมีคราบตะไคร่ครับ เวลาสักปีอะไรเนี่ยตะไคร่ขึ้นแล้วมันเป็นคราบ ทำให้หลังคาไม่สวยนะครับผมก็เลยเลือกใช้สีเนี้ยนะ นะครับนี่ของ เนี่ย เอส ซี จี เงี้ย นะปีกนกนางนวลเนี้ยรู้สึกว่าตัวเนี้ยถ้าที่ผมได้มารู้สึกราคาแผ่นละสิบเอ็ดบาทห้าสิบเนี่ยแหละ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีก นี่นี้ อันนี้ฉนวนกันความร้อน นี่ฉนวนกันความร้อนนี่ของ เอส ซี จี เนี่ยนะครับ ตรงนี้ ค่าแรงติดตั้งนะครับค่าแรงติดตั้งเนี่ยเนี่ยช่างคิดตารางเมตรละสิบบาทนะนี่ของผมนะ นะครับตารางเมตรละสิบบาท นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ่าเดี๋ยว มามาสรุปก่อนนะครับเอาเรื่องค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายในการทำโครงหลังคานะครับตรงนี้เนี่ย อ่าหลายท่านอยากรู้ละ นะครับหนึ่งหลังนี้นะครับตัวบ้านเนี่ยนะพื้นที่ใช้สอยนะครับห้าสิบสี่ ตารางเมตรนะฮะแต่เป็นตัวหลังคานะโครงหลังคาตัวเนี้ยหนึ่งร้อยหกตารางเมตร นะครับหนึ่งร้อยหกตารางเมตรนะครับ ค่าโครงหลังคานะณโซนที่ผมอยู่นะ เนี่ยที่ผมจ่ายไปจริงนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทบวกแวตในตกประมาณสี่ร้อยสิบกว่าบาท นะสี่ร้อย สิบเจ็ดบาทที่ผม คำนวณนะนะ ต่อตารางเมตรนี่รวมแวตแล้ว นะครับต่อตารางเมตรนะนะครับ แล้วก็ จะมีค่าค่าแรงมุง นะค่าแรงมุงก็ตารางเมตรละร้อยสิบ นะติดเชิงชาย ก็เมตรละร้อยสิบ นะแล้วก็ติดแผ่นฉนวนกันความร้อนตัวนี้ตารางเมตรละสิบบาทนะที่ที่ผมทำอยู่นะ ซึ่งแต่ละพื้นที่บางทีก็ถูกกว่านี้นะขึ้นอยู่กับแหล่งนะว่าใกล้ใกล้กับ ลง บริษัทที่เขารับทำอ่ะนะถ้าอยู่ใกล้อาจจะถูกกว่านี่เยอะนะครับแต่ผมได้เท่านี้นะอันนี้คือกลางๆที่ทำที่ทำมาเนาะนะครับซึ่งอย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดตรงนี้นะครับ ค่า โครงหลังคานะสี่หมื่นห้า เนี่ยไอ้ร้อยหกตารางเมตรเนี่ยประมาณสี่หมื่นห้าค่าโครงนะ นะครับค่าติดตั้งก็ประมาณหมื่นแปด นะนี่ค่าแรงนะพร้อมเชิงชายอะไรเนี่ยนะครับค่าแรงติดตั้งประมาณหมื่นแปด นะครับก็ตีเฉลี่ยนะครับตัวโครงสร้างกับค่าแรงนะก็ ค่าแรงมุงนะค่าแรงมุงกระเบื้องนะนะครับอยู่ที่ประมาณหกหมื่นสามพันครับ ส่วน อ่าเป็นพวกกระเบื้องอะไรนะวัสดุเนี่ยพวกที่เราเชิงชายอะไรทั้งหมดเนี่ยครับ อ่าผมจะอยู่ที่ประมาณห้าหมื่น นะกระเบื้องรู้สึกว่าจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แผ่นนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ กับ พื้นที่ตารางเมตรร้อยหกตารางเมตรนะ นะครับมันก็ตอนเนี้ยกระเบื้องหมดทั้งหมดเบ็ดเสร็จของทั้งหมดเบ็ดเสร็จอยู่ที่ ห้าหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหลังคาทั้งของทั้งแรงนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเราใช้หลังคาสำเร็จรูปเนี้ยที่ผมที่ผมจ่ายอยู่ตอนเนี้ยก็ประมาณทั้งหมดตอนหลังนะร้อยหกตารางเมตรเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเอ่อ หนึ่งแสน ประมาณประมาณแสนหนึ่งกว่าไม่เกินแสนสอง เนาะห้าหมื่นบวกกับหกแสนสามอ่ะแล้วหกหมื่นสาม ห้าหมื่นบวกหกหมื่นสามนะครับที่ที่ รวมก็เท่าไหร่อ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าเนี่ยแหละครับไม่เกินหนึ่งแสน หนึ่งหมื่น สองพันเนาะ อยู่ที่ประมาณเนี้ยครับ เนาะก็ถ้าใครกำลังถึงขั้นตอนที่จะใช้หลังคาสำเร็จรูปนะครับลองเอาค่าใช้จ่ายที่ผมจ่ายไปจริงนะครับนะไปคำนวณเปรียบเทียบเพื่อเป็นต้นทุนนะครับในการ คำนวณนะครับในการก่อสร้างบ้าน นะตรงนี้ อ่ะ แต่ที่ได้นี่คือความรวดเร็วนะครับ เมื่อก่อนก็ใช้ หลังคา เป็นอ่าเป็นโครงเป็นหลังคาเหล็กใช่ไหมช่วงนี้เหล็กขึ้นใช่ไหมพอเหล็กขึ้นเนี่ยนะครับ เอ่อเราก็ ใช้ตรงนี้ก็ save save ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ เรื่องเวลา นะระยะเวลาเนี่ยโอ้สุดยอดนะอันนี้ประทับใจตรงที่ว่ามันไว เนี่ยติดตั้งโครงหลังคาไหมหลังละวันเนี้ย ถ้าเราใช้คนงาน ช่างเหล็กมาเชื่อม กี่วันนะกว่าจะเสร็จ ใช่ไหมครับแต่เนี้ยหลังละวันแล้วอันนี้ อันนี้วันที่สามนี่ก็เนี่ยจริงๆก็เสร็จพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย นะครับตรงนี้ นะใคร ที่ อยากใช้โครงหลังคาสำเร็จรูปก็ลองติดต่อนะ บริษัทใกล้บ้านนะเขามีแต่ละที่จังหวัดมีแล้วผมไม่ได้เชียร์นะ นะ <laughs> ไม่ได้เชียร์ไม่ได้ค่าคอมอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้คือแชร์แชร์ประสบการณ์แชร์ ให้ฟังแค่นั้นเองนะครับก็ลองแล้วแต่ความสะดวกเนาะของช่างแต่ละคน นะครับ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ไลฟ์เอาสั้นๆอย่างท่านี้นะครับก็หวังว่าจะ ทุกคนคง ได้ความรู้เนี้ยนะนำนำไปใช้นะครับก็ใครที่มันเป็นประโยชน์นะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดหัวใจรัวๆมาให้ผมนะครับจะได้มีกำลังใจทำไลฟ์ทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อให้พวกเรา ได้เรียนรู้นะครับวิธีการสร้างบ้านขายนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะยันยันถึง นะ โอนบ้านนะรับเงินนะครับเดี๋ยวก็จะมีหลากหลายมุมมองนะครับอาจจะไม่เป็นเฉพาะเรื่องการก่อสร้างอย่างเดียวนะครับเพราะมันจะต้องมีเรื่องนะครับเกี่ยวกับสินเชื่อเห็นไหมครับเรื่องสินเชื่อเรื่องหลายๆอย่างนะ นะครับที่ที่ต้องหลายๆศาสตร์เอามารวมกันนะที่เราจะต้องมามาค่อยๆเรียนรู้กัน นะครับ เบื้องเบื้องต้นนะครับใครที่ที่ มีคนถามผมว่าเออจะทำยังไงเริ่มต้นนี่ผมที่บอกนะ นะครับถ้ายังไม่มีความรู้นะครับ อนอกจากว่าไล่ดูคลิปทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่หลักๆก็คือที่ผมแนะนำก็คือให้ไปซื้อหนังสือ สร้างบ้านขายนะครับด้วยทุนศูนย์บาท นะครับที่ผมเขียนไว้นะครับ หาซื้อได้ที่ร้านหนังสือ ซี เอ็ด Book ทั่วประเทศนะครับหรือว่าสั่งซื้อผ่าน อ ออนไลน์นะครับผ่านเว็บได้ของ ซี เอ็ด ก็ได้นะครับ ตรงนี้ เพื่อมาเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะจะได้ คำถามที่เราสงสัยอ่ะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง เก้าสิบ ที่ว่าสามารถเคลียร์เราได้นะครับว่าเออมันต้องทำยังไงนะขั้นตอนเป็นยังไงอะไรนะเพราะหลายคนนะครับอ่านแค่หนังสือก็สามารถสร้างบ้านขายประสบความสำเร็จมา เยอะมากนะหลายๆท่านนะครับใช้แค่หนังสือนะครับประกอบก็ทำได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ความตั้งใจของเราเนาะ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันในไลฟ์ต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ